สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเกี่ยวกับเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจครับประจำวันที่ 19 เดือน 1 นะครับปี 2024 นะฮะมีอะไรน่าสนใจบ้างครับเดี๋ยวเรามาสรุปให้รับฟังกันนะครับเรื่องแรกครับก็ล่าสุดเอเย่นของเดวิดฮันโก้ครับแนวรับของทางเฟนูดออกมายืนยันครับว่าสโมสรลิเวอร์พูลได้มีการติดต่อเข้ามาจริงๆนะครับหลังจากที่นักเตะรายนี้เป็นข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลมาก่อนหน้านั้นนะครับแล้วก็ยังมีเปเชรวมไปถึงอีกหลายสโมสรครับที่ให้ความสนใจแต่มีการระบุว่านักเตะอาจจะเลือกย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์มากกว่านั่นเองนะครับส่วนกระแสที่2ครับตามรายงานก็ออกมานะครับล่าสุดมีการระบุออกมาครับว่าทางลิเวอร์พูลเนี่ยก็กำลังให้ความสนใจเซ็นสัญญากับจอร์จี้ซูดาคอฟครับมิดฟิลด์ของชัคตาโดเนตมาร่วมทีมครับตามรายงานจากกันโชเมกาโต้ครับสื่อของฝั่งอิตาลีซึ่งลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในสโมสรที่ให้ความสนใจแล้วก็ยังมีทีมอย่างยูเวนตุสนาโปลีที่สนใจเช่นเดียวกันราคาน่าจะประมาณ40ล้านยูโรได้นะครับขณะที่กอนซาโร อินาซิโอครับตามรายงานจากโอโจโกครับสื่อของโปรตุเกสมีการระบุออกมาครับว่าลิเวอร์พูลต้องรีบหน่อยในการคว้าตัวอินาซิโอเข้ามาร่วมทีมนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้นะครับนับวันเนี่ยมันเริ่มมีการสนใจจากทีมชั้นนำในยุโรปเนี่ยเพิ่มขึ้นแบบเรื่อยๆนะครับหลักๆเนี่ยก็มีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมีอาร์เซนอลมีเรอัลมาดริดครับที่สนใจโดยเฉพาะทางฝั่งของแมนยูแล้วก็เรอัลมาดริดที่สนใจมานานแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดลิเวอร์พูลสนใจต้องรวดเร็วฉับไวกันหน่อยในการคว้าตัวแนวรับรายนี้ของทางลิสบอนที่ลิเวอร์พูลสนใจมานานขณะที่แมตไทเดลิกนะครับแนวรับของบาเยิร์นมีโอกาสย้ายทีมนะครับซึ่งว่ากันว่าบาเยิร์นยินดีเปิดรับข้อเสนอการปล่อยตัวเดลิกในช่วงซัมเมอร์ถ้าเกิดได้ข้อเสนอที่เหมาะสมยื่นเข้ามาในช่วงซัมเมอร์นั่นเองนะครับตอนนี้ทางนักเตะเนี่ยก็มีข่าวเชื่อมโยงกับหลายๆทีมในอังกฤษครับหลักๆเนี่ยก็มีพวกสเปอร์พวกเชลซีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหมือนกันนะครับส่วนกระแสข่าวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยตรงนะครับตามรายงานจากสกายปอร์ตเยอรมันนะครับมีการระบุว่าโอดิลอน กอสซูนูกลายเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายที่แมนยูให้ความสนใจนะครับหลังจากที่นักเตะรายนี้โชว์ผลงานได้ดีนะครับเล่นในตำแหน่งกองหลังตัวกลางได้รวมไปถึงตำแหน่งแบ็คขวาก็ได้เช่นเดียวกันทำให้มีข่าวว่าแมนยูเนี่ยกำลังติดตามผลงานของนักเตะรายนี้อย่างใกล้ชิดนะครับเรื่องของการย้ายทีมก็น่าจะเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์มากกว่านั่นเองขณะที่มอยเซคีนนะครับแนวรุกของทางยูเวนตุสตามรายงานล่าสุดจากโรมาโน่ครับมีการระบุว่าแอตเลติโกมาดริดครับเป็นอีกหนึ่งทีมที่เตรียมทาบทามคว้าตัวคีนจากยูเว่ในช่วงตลาดรอบนี้นะฮะก็รอติดตามกันนะครับแล้วก็ในรายของวิลฟริดยอนโต้เลยครับแนวรุกชาวอิตาลีของลีดนะฮะล่าสุดลีดเนี่ยเปิดไฟเขียวให้นักเตะรายนี้สามารถย้ายทีมได้ก็เลยทำให้น่าจะไปเข้าทางเวสต์แฮมนะครับทีม ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษหรือว่าในลีกอังกฤษด้วยกันนะครับตามข้อมูลของซาชานักข่าวสายตลาดซื้อขายนักเตะของฝั่งอิตาลีนั่นเองนะครับส่วนเรื่องของทางเชลซีนะครับตามรายงานล่าสุดออกมาจากเลคคอร์ดนะครับสื่อของโปรตุเกสมีการระบุว่าหลังจากที่เชลซีเนี่ยโดนบอกปัดข้อเสนอก้อนแรกไปอยู่ที่ 73 ล้านปอนด์เนี่ยนะฮะที่สนใจเกียวเคเรสของทางลิสบอนเชลซีก็พร้อมที่จะกลับมาล่าตัวเกียวเคเรสอีกครั้งหนึ่งนะครับหรือเตรียมยื่นรอบที่2นะครับโดยรอบนี้ค่าตัวจะแรงขึ้นนะครับอยู่ที่ประมาณ 85 ล้านปอนด์เลยทีเดียวนะครับจากตอนแรก 73 ล้านปอนด์นะฮะมารอดูคำตอบกันนะครับนี่คือกระแสข่าว gossip จากฝั่งของโปรตุเกสส่วนเดอะมิลเลอร์ครับสื่อของอังกฤษมีการระบุว่าเวสต์แฮมก็กำลังกลับมาพิจารณาการยืมตัวคาเวนฟิลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงตลาดรอบนี้นะครับแล้วก็ยังมีอีก2ทีม3ทีมที่สนใจนะแล้วก็เป็นข่าวมาก็คือนิวคาสเซิลคริสตัลพาเลซแล้วก็ยูเว่นะครับแต่เวสต์แฮมเนี่ยตอนนี้กระแสกลับมาร้อนแรงอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนทางฝั่งของเรอัลมาดริดครับตอนนี้มีรายงานกันออกมานะครับว่าเรอัลมาดริดกำลังพิจารณาเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อตัวเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นะครับถือว่าฮาแลนด์เนี่ยเป็นแผน B ของทางเรอัลมาดริดครับแผน A ก็คือเอ็มบัปเป้แต่ถ้าเกิดเอ็มบัปเป้ไม่ได้ก็ต้องเป็นฮาแลนด์ถามว่าซื้อ2รายพร้อมกันได้ไหมมันก็ได้แหละแต่ว่าทั้ง2รายเนี่ยมีทั้งเรื่องของค่าใช้จ่ายเนี่ยค่อนข้างสูงทำให้เรอัลมาดริดอาจจะต้องเลือกใครคนใดคนหนึ่งไปก่อนนะครับในช่วงหลังจากจบซีซั่นนี้ส่วนในรายของอัลฟานโซ เดวิสนะครับแบ็คของทางบาเยิร์นครับซึ่งก็มีข่าวเชื่อมโยงกับเรอัลมาดริดแบบต่อเนื่องตามรายงานล่าสุดจากเลเลโบนะครับมีการระบุว่าเรอัลมาดริดมั่นใจที่จะปิดดีลคว้าตัวเดวิสได้นะครับหลังจากจบซีซั่นนี้นะครับแล้วก็สัญญาของนักเตะรายนี้ก็ยังไม่คืบหน้าอีกด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นโอกาสเนี่ยเปิดกว้างมากขณะที่ Daily Mail ครับมีการเล่นข่าวกันออกมาว่าอาร์เซนอลกำลังพิจารณาเรื่องของข้อตกลงในการโน้มน้าวคว้าตัวคาริมเบนเซม่าเข้ามาร่วมทีมครับหลังจากที่นักเตะรายนี้สถานการณ์กับต้นสังกัดณปัจจุบันที่ซาอุเนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ปลายทางอาจจะเป็นลีกอังกฤษก็ได้กลับมาที่สโมสรท็อตแนมสเปอร์อีกครั้งหนึ่งครับตามรายงานล่าสุดออกมานะครับเป็นสื่อของฝั่งเบลเยียมนะครับอย่าง HLN เนี่ยเราก็ได้มีการระบุออกมาครับว่าสเปอร์ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมครับที่กำลังให้ความสนใจอันโตนิโอ โนซ่าครับหลังจากที่พวกเขาเนี่ยเพิ่งเซ็นเวเนอร์แล้วก็ดรากูซินเข้ามาในช่วงเดือนนี้นะฮะซึ่งนักเตะรายนี้ราคาที่สเปอร์ต้องจ่ายก็น่าจะประมาณ30ล้านยูโรได้นะครับก็ถือว่าไม่แรงเกินไปเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่สเปอร์สนใจอยู่ในช่วงตลาดรอบนี้นะครับส่วนในรายของอันเดรนะครับอันเดร ตรินดาเด้ครับที่เป็นเป้าหมายของฟูลแลมและก็ลิเวอร์พูลตามรายงานจากเบนเจคอบครับมีการระบุออกมาล่าสุดนะฮะว่าฟูลแลมถือว่าเป็นผู้นำนะครับเป็นตัวเต็งในการมีโอกาสคว้าตัวอันเดรเข้ามาร่วมทีมนะครับด้วยค่าตัวประมาณ30ล้านปอนด์บวกกับอีก5ล้านปอนด์เป็น35ล้านปอนด์ในการคว้าตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทีมนะฮะแล้วก็ที่ผ่านมาอันเดรเนี่ยก็มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูลิเวอร์พูลรวมไปถึงฟูลแลมอย่างหนักแต่ดูเหมือนว่าฟูลแลมจริงจังมากกว่านะครับปิดท้ายกันครับตามรายงานจากสปอร์ตวิวมีการระบุว่าซิตี้จำเป็นที่จะต้องทุ่มงบประมาณมหาศาลครับถ้าเกิดพวกเขาเนี่ยต้องการคว้าตัวฟลอเรนเวิร์ตเข้าไปร่วมทีมนะครับโดยที่นักเตะรายนี้ผลงานโดดเด่นแบบต่อเนื่องนะครับแต่ว่าราคาที่เลเวอร์คูเซ่นตั้งกันเอาไว้เนี่ยก็น่าจะประมาณ130ล้านยูโรหรืออาจจะขยับขึ้นไปในช่วงซัมเมอร์อยู่ที่150ล้านยูโรครับทำให้เรอัลมาดริดแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็บาเยิร์นเนี่ยก็ต้องคิดหนักหน่อยนะฮะแต่โอเค3ทีมนี้เรื่องของเม็ดเงินเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับก็ต้องมารอติดตามกันว่านักเตะรายนี้ถ้าเกิดเลือกย้ายทีมจะไปอยู่ทีมไหนนะครับโอเคประมาณนี้นะครับนี่คือเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ